สาวงามพิจิตรนาพิชวนมอง
พิจิตรสื่อสร้างสรรค์สร้างสังคมสร้างชาติ ไม่พลาดทุกข่าวเด่นในจังหวัดพิจิตรรอบสัปดาห์ กับรายการชาละวันเมืองงาม ทุกวันศุกร์เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง แปดนาฬิกา ผลิตรายการโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตร
สวัสดียามเช้าค่ะ คุณผู้ฟังกลับมาพบกันเป็นประจำอีกเช่นเคยนะคะ ในทุกวันศุกร์เวลาดีๆแบบนี้นะคะ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา แปดนาฬิกาค่ะ กับรายการข่าวเด่นประจำสัปดาห์ชาละวันเมืองงาม ผลิตรายการโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตร กรมประชาสัมพันธ์สำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ วันนี้เหมือนเดิมค่ะ อำนวยการผลิตโดยนางอัชนัทปรารถนารักษ์อู่ดี ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรนั่นเองนะคะ วันนี้ก็มีข่าวสารหลากหลายข่าวสารเหมือนเดิมนะคะ ที่มาฝากคุณผู้ฟังนะคะ ในทุกวันศุกร์แบบนี้กับ กิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นในจังหวัดพิจิตรนะคะ หลากหลายหน่วยงานก็มีการ จัดกิจกรรมนะคะ สำหรับการบริการประชาชนนะคะ แล้วก็ในส่วนของกิจกรรมของการฝึกอบรมลูกเสือสามัญนะคะ เพื่อให้เป็นมัคคุเทศก์นะคะ รวมไปถึงเมื่อช่วงวันจันทร์ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ก็หลายๆโรงเรียนนะคะ ก็มีการเปิดเรียนอย่างเต็มรูปแบบเป็นวันแรก วันนี้ก็มีรายงานพิเศษนะคะ จากพี่ยุนดามาฝากกันด้วย เดี๋ยวจะได้ไปติดตามกันนะคะ แต่ก่อนที่จะไปเข้าสู่ช่วงของ ข่าวเด่นประจำสัปดาห์นะคะ เรามาเริ่มกันที่ ข้อมูล การอุตุนิยมวิทยาเพื่อการเกษตรก่อนนะคะ ในช่วงสัปดาห์นี้ก็ต้องบอกว่าในส่วนของ พายุ โซนร้อนฮีโกสนะคะ ในช่วงของวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสาม สิงหาคมนะคะ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า อ่า อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุดก็จะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบสาม องศานะคะ แล้วในส่วนของช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า สิงหาคม ก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสนะคะ และอุณหภูมิสูงสุดก็จะอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสนั่นเองค่ะ คำแนะนำสำหรับเกษตรกรนะคะ ในช่วงนี้ฝนตกค่ะ จะเป็นผลดีกับพืชที่อยู่ในระยะเจริญเติบโต สำหรับในช่วงฝน ที่ตกติดต่อกันนะคะ ทำให้ดินและอากาศมีความชื้นสูง ทางด้านของเกษตรกรควรระวังและป้องกันการระบาดของโรคพืชที่อาจจะเกิดจากเชื้อราในพืชไร่ไม้ผลแล้วก็พืชผักต่างๆนะคะ โดยมีการให้ดูแลแปลงปลูกพืชให้โปร่ง ให้อากาศถ่ายเทได้สะดวก แสงแดดส่องถึง ได้ทั่วๆนะคะ เพื่อลดความชื้นสะสมในพื้นที่การเกษตร ป้องกันและลดความรุนแรงของโรคดังกล่าว ส่วนผู้ที่เลี้ยงสัตว์น้ำไม่ควรปล่อยให้น้ำฝนที่ตก บนดินไหลลงในบ่อนะคะ เพราะว่าจะทำให้สภาพน้ำเปลี่ยน สัตว์น้ำก็อาจจะปรับตัวไม่ทัน ซึ่งอาจจะส่งผลให้อ่อนแอและเป็นโรคได้ง่ายนะคะ แล้วก็ช่วงหลังจากที่ฝนตกควรเปิดเครื่องตีน้ำเพื่อให้น้ำรวมเป็นเนื้อเดียวกัน และเป็นการเพิ่มออกซิเจนให้กับน้ำด้วยนะคะ เพราะว่า อ่าช่วงหลังจากฝนตกใหม่ๆนะคะ น้องปลาหรือว่าสัตว์น้ำหลายๆชนิดนะคะ ก็อาจจะปรับตัวไม่ทันกับสภาพอากาศ แล้วก็ จำนวนออกซิเจนในน้ำที่มีการผันค่าอยู่ตลอดเวลานะคะ ก็ต้องอ่า ขอบคุณนะคะ ข้อมูลดีๆจากกรมอุตุนิยมวิทยาด้วยนะคะ ที่ได้นำมาฝากคุณผู้ฟังในวันนี้ค่ะ แล้วก็ในช่วงข่าวเด่นประจำสัปดาห์นะคะ เหมือนเช่นเคยทุกสัปดาห์ก่อนที่จะไปข่าวอื่นนะคะ ก็ต้องมาอัปเดตสถานการณ์โควิด สิบเก้า ล่าสุดในพื้นที่จังหวัดพิจิตรกันก่อนนะคะ ซึ่งล่าสุดก็ยังเป็นพื้นที่สีขาวอยู่นะคะ ทางด้านของนายแพทย์ธีรพงษ์แก้วพมรนะคะ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพิจิตร ยืนยันสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ณ วันที่ ยี่สิบ สิงหาคมค่ะ จังหวัดพิจิตรยังไม่พบผู้ติดเชื้อ โดยมีการตรวจหาเชื้อสะสมทั้งสิ้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ รายนะคะ ด้านผลการตรวจก็ไม่พบเชื้อค่ะ และในส่วนสถานการณ์ภาพรวมของประเทศไทยข้อมูลณวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมเช่นเดียวกันค่ะ พบผู้ป่วยรายใหม่ เจ็ด รายที่เดินทางมาจากต่างประเทศ ได้แก่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ สาม ราย ฮ่องกง หนึ่ง ราย สิงคโปร์ สอง ราย แล้วก็อียิปต์ หนึ่ง รายนะคะ ซึ่งขณะนี้ก็ได้ทำการเข้าพักณสถานที่กักกันที่รัฐจัดให้แล้วนะคะ ในส่วนนี้พวกเราก็ยังคงต้อง ดูแลตัวเองอยู่นะคะ การ์ดไม่ตกออกไปข้างนอกก็ต้องสวมหน้ากากอนามัยด้วยนะคะ รวมถึง พกเจลแอลกอฮอล์นะคะ หรืออาจจะเป็นสเปรย์ก็ได้นะคะ ไว้สำหรับทำความสะอาดมือไม้หรือว่าตามผิวตามเสื้อผ้าอย่างนี้ก็ฉีดแล้วก็ทำความสะอาดได้เลยนะคะ มาต่อกันนะคะที่ข่าวสารอื่นๆบ้างนะคะ ทางด้านของจังหวัดพิจิตรนะคะ ก็มีการร่วมเตรียมพร้อมรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ระลอกที่สองนะคะ ตามที่ ทางด้านของสบคที่ได้ออกมาแถลงข่าวร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขเมื่อวันสองวันที่ผ่านมานี้เองนะคะ ว่าพบผู้ติดเชื้อ รายใหม่นะคะ ทางด้านของนายพยนต์อัศวพิชยนต์ค่ะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็มีการมาร่วมประชุมฝึกเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ระลอกที่สอง ผ่านทางด้านของวิดีโอคอนเฟอเรนซ์นะคะ ซึ่งการประชุมดังกล่าวก็มีการทบทวนจุดอ่อนจุดแข็งการประเมินศักยภาพในด้านต่างๆ รวมถึงกำหนดมาตรการรับมือพร้อมกำหนดบทบาทของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้สามารถตอบโต้สถานการณ์ได้อย่างทันท่วงทีในกรณีที่เกิดการระบาดโควิด สิบเก้า ในระลอกที่สองนะคะ ทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรก็กล่าวว่าการระบาดรอบที่สองเนี่ยเป็นที่พูดถึงกันมากในปัจจุบันเพราะว่าในหลายประเทศยังมีสถานการณ์การแพร่ระบาดขณะที่ยังไม่มีวัคซีนประกอบกับในอนาคตจะต้องยกเลิกพรกฉุกเฉินแล้วใช้พรบควบคุมโรค ดังนั้นจังหวัดพิจิตรเองก็ต้องพิจารณาปรับมาตรการรองรับสถานการณ์ไว้ให้รัดกุมด้วยนะคะ ในส่วนของส่วนราชการเนี่ยก็มีการเตรียมพร้อมที่จะรับมือแล้วก็ ดูแลป้องกัน เพื่อยับยั้งการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่จะกลับมาในระลอกที่สองแล้วนะคะ ทางด้านของพวกเรานะก็มีหน้าที่เป็นหูเป็นตาช่วยกันป้องกัน ง่ายๆเลยก็คือดูแลตัวเองให้ดีไว้ก่อนเนาะ อย่างที่ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้ว่า ออกจากบ้านต้องสวมหน้ากากอนามัยแล้วก็ ดูแลตัวเองด้วยนะคะ เว้นระยะห่างทางสังคม Social Distancing ก็ยังใช้ได้อยู่นะคะ ไปต่อกันนะคะที่ ทางด้านของโรงเรียนประจำจังหวัดพิจิตรนะคะ ก็ได้เปิดเรียนเต็มรูปแบบวันแรก เน้นย้ำมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า นะคะ อ่า จะเป็นอย่างไรนั้นนะคะ วันนี้มีรายงานพิเศษจากพี่ยุวดามาฝากกันด้วยค่ะ ไปติดตามกันเลยค่ะ
เด็กๆโรงเรียนพิจิตรพิทยาคม โรงเรียนประจำจังหวัดพิจิตร ช่วยกันจัดโต๊ะเก้าอี้ จากนั่งคู่เป็นนั่งเดี่ยว ทั้งที่ไม่ใช่วันสอบ แต่เพื่อให้มีระยะห่างเท่าที่สามารถทำได้ เป็นหนึ่งในมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า รับการเปิดภาคเรียนเต็มรูปแบบ ไม่เพียงในห้องเรียนแต่ทุกกิจกรรมมีการปรับเปลี่ยนให้สอดรับกับชีวิตวิถีใหม่ New Normal ตั้งแต่เริ่มเข้าสู่รั้วโรงเรียนผู้ปกครองและนักเรียนต้องสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัย มีการตรวจวัดไข้ แจกเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ พร้อมตั้งโต๊ะเช็คอินไทยชนะ อาจเพิ่มความซับซ้อนกว่าช่วงเวลาปกติ แต่ก็สร้างความอุ่นใจให้กับทุกฝ่าย
ก็มีครับมีเรื่องการใส่แมสนะครับให้เตรียมให้เตรียมแมสมาแล้วก็ให้ให้ห่างจากเพื่อนหน่อยนึง เพราะว่ามันมันก็ไว้ใจอะไรไม่ได้ก็ต้องระวังอยู่ครับ
ก็ต้องใส่แมสล้างมือบ่อยๆครับแล้วก็ ต้อง นั่งห่างกันนิดนึง
ก็เป็นห่วงค่ะโดยโดยรวมก็เป็นห่วงนะคะแต่ว่า ตอนนี้ก็เหตุการณ์ก็ปกติดีขึ้นแล้วค่ะก็บอกลูกว่าก็ย้ำให้ล้างมือบ่อยๆแล้วก็สวมแมสตลอดเวลาแล้วก็เว้นระยะห่างทางสังคมอะค่ะ
สถานศึกษาถือเป็นจุดศูนย์รวมผู้คนจำนวนมาก เช่นโรงเรียนพิจิตรพิทยาคมแห่งนี้มีนักเรียนกว่า สองพันสามร้อย คน เมื่อกลับมาเรียนพร้อมกันตามปกติอีกครั้ง จึงต้องปรับตัวกำหนดมาตรการป้องกันโรคไว้อย่างรัดกุมที่สุด หลายอย่างจัดสร้างขึ้นใหม่ เช่นอ่างล้างมือที่กระจายอยู่ทั่วโรงเรียนรวมกว่า ห้าสิบ จุด การสลับทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อลดความแออัดของนักเรียน และมาตรการอื่นๆ ซึ่งในภาพรวมถือว่าได้รับความร่วมมือจากนักเรียนและผู้ปกครองอย่างดี
เราก็ยังไม่มั่นใจว่าจะมี ใครที่ มี ไข้มีอะไรต่ออะไรมาหรือเปล่านะครับ ถ้ากรณีที่มีไข้มาเนี่ยเราไม่ให้เข้าโรงเรียนเลยนะครับให้ให้กลับบ้านนะครับ ส่วนในในเรื่องการเว้นระยะห่างเนี่ย โต๊ะเก้าอี้เราเราไม่ได้ตั้งชิดกันเหมือนเมื่อก่อนที่ตั้งเป็นคู่นะครับแต่ตอนนี้เราตั้งเดี่ยวแต่อาจจะไม่ไม่ได้ห่างเท่ากับในระยะแรกนะครับเพราะว่าจำนวนเด็ก มีมากขึ้นนะครับ แล้วก็การพักรับประทานอาหารเนี่ยเราก็เหลื่อมเวลากันนะครับมอต้นเนี่ยจะพัก ห้าโมงเช้าถึงเที่ยงนะครับแล้วก็ขึ้นเรียนต่อส่วนมปลายจะพักเที่ยงถึงถึงบ่ายโมงนะครับแล้วก็เพื่อไม่ให้โรงอาหารแออัดนะครับ
แม้จังหวัดพิจิตรจะเป็นหนึ่งในเก้าจังหวัดสีขาวที่ไม่พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า แม้แต่รายเดียว แต่เพื่อความไม่ประมาททุกฝ่ายร่วมด้วยช่วยกันยกการ์ดไว้ไม่ให้ตก การก้าวผ่านสถานการณ์โควิด สิบเก้า โดยไม่เกิดการระบาดรอบสอง ก็น่าจะเป็นไปได้ไม่ยากนัก ณัฐวุฒิชูสำริดถ่ายภาพ ยุวดาพานทอง สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตร รายงาน
ค่ะและนี่ก็เป็นรายงานพิเศษนะคะจากพี่ยุวดาแล้วก็ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรนะคะแต่ว่าก็อันนี้เป็น รายงานพิเศษที่เราผลิตขึ้นเมื่อวัน ช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เองนะคะ วันจันทร์แต่ว่าในส่วนของการระบาดระลอกที่สองเนี่ยจะมีแนวโน้มไปในทิศทางใดนะคะ จังหวัดพิจิตรจะมีการปรับมาตรการเพื่อรองรับ โควิด สิบเก้า ยังไงก็ต้องรอติดตามความคืบหน้ากันได้นะคะ ทางด้านของนายสิริรัตน์ชุมอุปการค่ะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร ก็ได้นำหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนค่ะ ตำบลบึงบัว อำเภอวชิรบารมีค่ะ ร่วมโครงการเยี่ยมบ้านวัดโรงเรียนในวันธรรมสวนะค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ น่ารักมากเลยนะคะ เวลาทีมข่าวลงไปเนี่ย ก็จะได้ลงไปเยี่ยมชาวบ้าน แล้วก็น้องๆที่โรงเรียนนะคะ รวมไปถึงพระภิกษุสงฆ์ที่อยู่ในวัดในบริเวณที่ไปด้วย เรียกว่าไปที่ไปครั้งเดียวนะคะ ก็ได้ครบทั้งสามมิติเลยนะคะ โดยในกิจกรรมดังกล่าวในวันดังกล่าวนะคะ ก็ได้ไปที่บ้านยางตะพาย วัดยางตะพายนะคะ ที่อำเภอวชิรบารมีนั่นเองค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าอันเนี้ยเป็นครั้งแรกหลังจากที่สถานการณ์โควิดคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น แต่ว่าในขณะนี้ก็ เตรียม มาในระลอกที่สองแล้วนะคะ ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวก็จะจัดขึ้นในทุกวันพระนะคะ จะมีการหมุนเวียนไปตามวัดและโรงเรียนต่างๆทั่วทั้งจังหวัดพิจิตร เพื่อส่งเสริมให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการสืบสานประเพณีอันดีงามเข้าวัดทำบุญพร้อมแบ่งปันความสุขให้กับเด็กๆ เพื่อที่ให้น้องๆนะคะ มีพลังในการเรียนรู้ที่จะเติบโต เป็นคนดีของสังคมต่อไปค่ะ ไปต่อกันที่กิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวกันบ้างนะคะ ต้องบอกว่า เมื่อวันสองวันที่ผ่านมานี้นะคะ ทางด้านของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรนะคะ โดยนางอัชนัทปรารถนารักษ์อูดี ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรนะคะ ก็มีโอกาสได้ต้อนรับนางสาวสศินัญญาสศิเบญญาวิทย์ หรือชื่อเล่นน้องปุ่นนะคะ เป็นนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ เพิ่งได้รับตำแหน่งมาสดๆร้อนๆเลยนะคะ น้องเป็นทูตการท่องเที่ยวประจำจังหวัดพิจิตรนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ในโอกาสที่เดินทางมาเข้าพบเพื่อแนะนำตัวเองนะคะ พร้อมที่จะประสานงานเตรียมปฏิบัติหน้าที่ประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวศิลปวัฒนธรรมภาพลักษณ์และธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวของจังหวัดพิจิตรตามตำแหน่งที่ได้รับ โดยผ่านการเฟ้นหาจากการสนับสนุนของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและกรมประชาสัมพันธ์นั่นเองนะคะ ทางด้านของประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรก็ได้แนะนำในการปฏิบัติหน้าที่ในบทบาทของการเป็นทูตการท่องเที่ยวพิจิตรค่ะ ทั้งการส่งเสริมการท่องเที่ยวในมิติของศาสนา เพราะว่า จังหวัดพิจิตรเนี่ยมีพระเกจิชื่อดังแล้วก็วัดเป็นจำนวนมากค่ะ รวมไปถึงการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นทุ่งดอกกระเจียวยักษ์บ้านเขาโล้นที่อำเภอทับคล้อนะคะ แล้วรวมไปถึงการท่องเที่ยวเชิงเกษตร หมู่บ้านที่ปลูกผักปลอดสารพิษ แล้วก็การเพิ่มมูลค่าผลผลิตทางการเกษตรต่างๆนะคะ ซึ่งจังหวัดพิจิตรก็ มี การปลูกพืชแล้วก็ไม้ผลที่หลากหลายมากๆเลยนะคะ นอกจากนี้ทางด้านของประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรก็ได้มอบแผ่นพับแนะนำจังหวัดพิจิตรรวมไปถึงคลิปวิดีโอแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่พักร้านอาหารในจังหวัดพิจิตร แล้วก็หนังสือพิมพ์ดาวชาละวันนะคะ เป็นหนังสือพิมพ์ประจำจังหวัดพิจิตร แล้วก็ แนะนำช่องทางการติดต่อสอบถามและติดตามผลงานของทีมงานสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรด้วยนะคะ ก็ ฝากน้องปุ่นนะคะไว้เป็น ที่รู้จักของชาวพิจิตรแล้วกันเนาะ เพราะว่าน้องเนี่ยจะมา ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะของทูตการท่องเที่ยวประจำจังหวัดพิจิตรเป็นเวลาหนึ่งปีเต็มเลยนะคะ หน่วยงานไหนสนใจจะ ร่วมงานกับน้องนะคะ ก็ติดต่อผ่านทางสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรได้นะคะ ไปต่อกันที่ทางด้านของศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดพิจิตรค่ะ มีการประสานความร่วมมือทุกหน่วยที่เกี่ยวข้อง จัดระเบียบหาบเร่แผงลอยหน้าบึงสีไฟ ซึ่งได้รับความร่วมมือจากผู้ขายเป็นอย่างดีค่ะ ทางด้านของนายสิริบูรณ์ชูตระกูลนะคะ ผู้อำนวยการศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดพิจิตรนะคะ ก็มีการลงพื้นที่ร่วมกับตำรวจภูธรจังหวัดพิจิตร แขวงทางหลวงชนบทนะคะ ด้านของอำเภอค่ะ อบจ.เทศบาลเมืองพิจิตร แล้วก็หอการค้านะคะ มีการลงพื้นที่ไปชี้แจงทำความเข้าใจกับกลุ่มพี่น้องประชาชน ผู้ค้าขายสินค้าประเภทรถเข็นหาบเร่แผงลอยที่อยู่บริเวณด้านหน้าระหว่างบึงสีไฟและสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์นะคะ เพื่อจัดระเบียบพื้นที่การค้าขายให้เป็นไปด้วยความมีระเบียบเรียบร้อย สะอาดถูกสุขลักษณะแล้วก็มีความปลอดภัย เพื่อให้ร้านค้าเป็นที่น่าสนใจน่าซื้อขายนะคะ รวมถึงเสริมสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของบึงสีไฟและสวนสมเด็จในภาพรวมด้วย โดยได้ข้อสรุปว่าฝ่ายกลุ่มผู้ค้าขายยินดีที่พร้อมจะปฏิบัติตามกฎระเบียบที่เทศบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำหนดไว้ให้นะคะ ก็เราคนพิจิตรด้วยกันนะคะ ก็พูดคุยกันได้เล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อที่จะ หาทางออกร่วมกันอย่างสันติสุขนะคะ ทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรค่ะ ฝากชาวตะพานหินร่วมกันสอดส่องผู้ที่เดินทางกลับจากต่างประเทศ เพื่อให้พิจิตรเป็นพื้นที่สีขาวปลอดเชื้อโควิด สิบเก้า ตลอดไปค่ะ ในงานของโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างพิจิตรเมืองยิ้มที่เราเรียกกันว่าจังหวัดเคลื่อนที่นั่นเองนะคะ ทางด้านของ ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรก็นำบริการภาครัฐกว่า ห้าสิบ บูธไปบริการให้กับประชาชนในพื้นที่ตำบลดงตะขบ อำเภอตะพานหินนะคะ โดยได้กล่าวพบปะกับผู้นำท้องถิ่น ผู้นำท้องที่ แล้วก็ประชาชน ขอความร่วมมือช่วยการสอดส่องผู้ที่เดินทางกลับจากต่างประเทศ ป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ให้จังหวัดพิจิตรเป็นพื้นที่สีขาวตลอดไปเลยค่ะ พร้อมกันนี้ก็ได้รับฟังปัญหาของประชาชนในพื้นที่นะคะ โดยในส่วนของตำบลดงตะขบเนี่ยก็มีการร้องขอให้จังหวัดทำการปรับปรุงผิวจราจรเส้นทางเข้าตำบลดงตะขบระยะทาง สี่ กิโลเมตร ซึ่งปัจจุบันมีสภาพเป็นหลุมเป็นบ่อไม่สะดวกในการคมนาคมแล้วก็ขนส่งพืชผลทางการเกษตรนะคะ เบื้องต้นทางด้านสำนักงานท้องถิ่นจังหวัดพิจิตรก็ได้ชี้แจงการจัดสรรงบประมาณในการปรับปรุงผิวจราจรดังกล่าวแล้วนะคะ สำหรับบรรยากาศก็เป็นไปอย่างคึกคักเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบูธบริการผ่าตัดทำหมันสุนัขและแมวของสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดพิจิตร การจำหน่ายสินค้าธงฟ้าของสำนักงานพาณิชย์จังหวัดพิจิตรนะคะ แล้วก็คำแนะนำด้านการเกษตรครบวงจร อ่า อันนี้ก็เป็นบริการจากหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นี้เขาก็มีหลายหน่วยนะคะ มาเปิดให้บริการกันนะคะ โดยกิจกรรมทั้งหมดจัดขึ้นภายใต้มาตรการควบคุมโรคของกระทรวงสาธารณสุข มีการ อ่า วัดไข้บริการเจลล้างมือ แล้วก็ติดสติกเกอร์เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่า ได้ผ่านการคัดกรองแล้วนะคะ ให้กับทุกคนก่อนที่จะมาเข้าร่วมภายในงานด้วยนะคะ อีกหนึ่งข่าวสารนะคะ ก็ครบรอบมาถึงแล้วนะคะ ทางด้านของจังหวัดพิจิตร เชิญชวนส่งรายชื่อครูนะคะ เพื่อเข้าร่วมการคัดเลือกครูผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี ครั้งที่สี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ซึ่งหมดเขตส่งผลงานหรือรายชื่อภายในวันที่ สามสิบ กันยายนนี้นะคะ สำหรับรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีนะคะ เป็นรางวัลพระราชทานระดับนานาชาติ มีวัตถุประสงค์เพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ผู้ทรงพระปรีชาและทรงมีคุณูปการต่อการศึกษาไทย พร้อมเชิดชูเกียรติครูผู้มีผลงานดีเด่นและสร้างคุณประโยชน์ต่อการศึกษาในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานของประเทศนะคะ โดยจะมีการพิจารณาคัดเลือกในทุกๆสองปีค่ะ สำหรับผู้ที่มีสิทธิสรรหาและเสนอชื่อครูเพื่อเข้าร่วมการคัดเลือก ได้แก่ องค์กรภาครัฐและเอกชนค่ะ สถานศึกษาขั้นพื้นฐานก็ประกอบไปด้วย อ่า สพป สพม แล้วก็สถานศึกษาในส่วนของอาชีวะนะคะ แล้วก็ในส่วนของสมาคมมูลนิธิหรือองค์กรที่เป็นนิติบุคคลและมีภารกิจส่งเสริมการเรียนรู้ค่ะ แล้วก็ในส่วนของลูกศิษย์ที่เป็นศิษย์เก่า โดยต้องมีอายุไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้า ปี โดยสามารถเสนอชื่อครูและสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดพิจิตร หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ สาม เก้า แปด เจ็ด หก ค่ะ ภายในวันที่ สามสิบ กันยายนนี้นะคะ และนี่ก็เป็นข่าวสารดีๆในจังหวัดพิจิตรรอบสัปดาห์นี้นะคะ ที่นำมาฝากคุณผู้ฟัง เดี๋ยวไปพักกันสักครู่นะคะ แล้วก็กลับมาพบกันในช่วงเรื่องนี้ต้องขยายค่ะ
เรื่องปากท้อง เรื่องนโยบายรัฐบาล เรื่องที่ชาวบ้านได้ประโยชน์ ติดตามได้ในช่วง เรื่องนี้ต้องขยาย
กลับมาพบกันในช่วงเรื่องนี้ต้องขยายนะคะ ทางด้านศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจนะคะ ก็ได้อนุมัติสี่เรื่อง ดูแลเศรษฐกิจพร้อมเสนอขยายสิทธิ์โครงการเราเที่ยวด้วยกัน ให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาสัปดาห์หน้าค่ะ ทางด้านของนายดนุชาพิชยนันท์รองเลขาธิการคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ เปิดเผยว่าที่ประชุมคณะกรรมการศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจจากผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า หรือเรียกย่อว่า สบส นะคะ สศาลาบใบไม้ สศาลาจุด ก็มีการประชุมกันเป็นครั้งแรกนะคะ โดยได้อนุมัติสี่เรื่องหลัก ได้แก่มาตรการสนับสนุนด้านการท่องเที่ยว โดยจะมีการขยายสิทธิ์ในโครงการเราเที่ยวด้วยกัน ได้แก่ขยายสิทธิ์จากเดิมคนละ ห้า คืนเป็น สิบ คืน และขยายการสนับสนุนตั๋วเครื่องบินจาก หนึ่งพัน บาทต่อคนเป็น สองพัน บาทต่อคน เพราะที่ผ่านมาโครงการเราเที่ยวด้วยกัน มีการใช้สิทธิ์เพียง ห้าจุดห้า แสนคืน ซึ่งต่ำกว่าเป้าหมายที่กำหนดไว้คือ ห้า ล้านคืน จึงต้องมีการปรับปรุงและขยายสิทธิ์เพิ่มเติม แล้วก็มาตรการสนับสนุน เอส เอ็ม อี ที่กระทรวงการคลังดำเนินการไปแล้ว สาม มาตรการกระตุ้นการใช้จ่าย และ สี่ มาตรการการจ้างงาน ได้มอบหมายให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เร่งทำมาตรการโดยเสนอให้จัดทำเป็นแพลตฟอร์มฐานข้อมูลหรือ Big Data มาเสนอ แต่เบื้องต้นจากการรวบรวมคาดว่าจะมีตำแหน่งที่สามารถจ้างงานได้อีก หกถึงเจ็ด แสนตำแหน่ง รองรับจากปัจจุบันที่มีอัตราการว่างงานอยู่ เจ็ดจุดห้า แสนตำแหน่ง ซึ่งจะมีการรวบรวมและจัด Job Expo เพื่อให้คนรับรู้ต่อไป ซึ่งทั้งหมดนะคะ ได้จัดให้มีการทำรายละเอียดและเสนอที่ประชุมสบสในอีก สอง สัปดาห์นี้นะคะ อันนี้นะคะก็เป็นเรื่องของการ ขยายสิทธิ์นะคะ ในส่วนของโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะคะ ก็เตรียมตัวติดตามข่าวสารได้เลยนะคะ แล้วก็หาสถานที่ รอไว้รองรับสำหรับสิทธิ์ที่จะออกมาเพิ่มให้นะคะ ไปต่อกันที่ข่าวประชาสัมพันธ์นะคะ ทางด้านของ สำนักงานพาณิชย์จังหวัดพิจิตรนะคะ ก็มีการจัดงานค้าส่งรวมใจโชห่วยไทยคู่สังคมนะคะ ทางด้านของนายพิชัยเมืองมัจฉานะคะ เปิดเผยว่ากระทรวงพาณิชย์ก็ได้กำหนดจัดกิจกรรมพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนล็อตหกนะคะ ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนะคะ เพื่อช่วยเหลือประชาชนในการลดค่าครองชีพ โดยเฉพาะหลังช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งสำนักงานพาณิชย์จังหวัดพิจิตรก็ขอแจ้งให้ทราบว่าในส่วนของจังหวัดพิจิตรมีร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ สาม แห่งได้แก่ห้างสหแสงชัยสาขาอำเภอเมืองพิจิตร แล้วก็สาขาตะพานหินนะคะ รวมไปถึงห้างชัยพงษ์พลาซ่า โดยจัดขึ้นในระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ก็สามารถไปช็อปนะคะ ไปเลือกซื้อสินค้ากันได้นะคะ นอกจากจะเป็นโครงการ พาณิชย์ลดราคาแล้วนะคะ ก็มีในส่วนของ การ แจ้งพิกัดจำหน่ายหมูเนื้อแดงกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสามสิบ เพื่อลดค่าครองชีพนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าก่อนหน้านี้มี ในส่วนของข้อมูลข่าวสารนะคะ ว่ามีการสะท้อนมาถึง หน่วยงานต่างๆว่าราคาเนื้อหมูเนี่ยขึ้นสูงมากเลยแพงมากเลยนะคะ โดยเป็นการเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนแล้วก็ลดภาระค่าครองชีพให้กับพี่ๆน้องๆนะคะ ทางด้านของสำนักงานพาณิชย์จังหวัดพิจิตรก็ได้ดำเนินโครงการเชื่อมโยงการจำหน่ายเนื้อสุกร โดย ขายหมูเนื้อแดงนี่แหละ ในราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท แล้วก็มีร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการดังนี้นะคะ ในพื้นที่อำเภอวชิระบารมีนะคะ ก็จะมีร้านแอนหมูสด แล้วก็เก่งหมูสดนะคะ เปิดจำหน่ายในวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสอง สิงหาคม จำนวน ห้าสิบ กิโลกรัมต่อวันนะคะ แล้วก็ในส่วนของอำเภอบึงนารางค่ะ ที่ ตลาดร่วมเจริญนะคะ มีก็จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้นะคะ ประกอบไปด้วยร้านจอยหมูสด ร้านน้ำฝนหมูสด แล้วก็ร้านสมพรหมูสด ทุกร้านก็ จัดจำหน่ายในจำนวน ห้าสิบ กิโลกรัมต่อวันนะคะ ก็ใครสนใจนะคะ บริโภค เนื้อหมูก็ไปอุดหนุนกันได้นะคะ ตามพิกัดที่ได้แจ้งไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เอาละค่ะมาถึงตรงนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะสำหรับรายการข่าวเด่นประจำสัปดาห์ชาละวันเมืองงามเนาะเพราะว่าเรามาพบกันทุกวันศุกร์เลยนะคะก็ขอขอบคุณนะคะทุกๆท่านสำหรับการติดตามรับฟังนะคะขอบคุณพี่ๆ กำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะผู้ดูแลหอกระจายข่าวรวมไปถึง พี่ๆวิทยุชุมชนที่เป็นเครือข่ายชาละวันเมืองงามด้วยนะคะทั้ง ยี่สิบเจ็ด สถานีครอบคลุมทุกอำเภอเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของพี่ๆอาสาสมัครประชาสัมพันธ์ประจำหมู่บ้านและชุมชนนะคะที่ทำการส่งต่อข้อมูลข่าวสารดีๆให้ถึงคุณผู้ฟังได้อย่างครอบคลุมแล้วก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะในสัปดาห์หน้านะคะกลับมาพบกับพี่ยุวดาพานทองได้นะคะใน เวลาเดิมค่ะ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา แปดนาฬิกานะคะสำหรับวันนี้ขออนุญาต ขอตัวลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะแล้วก็กลับมาพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครอบครัวของคนไทยส่วนมากเป็นครอบครัวใหญ่ เป็นครอบครัวที่มีการอยู่ร่วมกันของปู่ย่าตายายสำหรับผู้สูงวัยในบ้านนั้น เราควรดูแลท่านอย่างใกล้ชิด ให้ท่านมีความรู้สึกอบอุ่นและอุ่นใจ การเข้าหาท่านอยู่ร่วมกับท่านด้วยความเข้าใจว่าคนสูงวัยต้องการอะไรจากสมาชิกในครอบครัว ก็จะเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันที่ทำให้ท่านมีสุขภาพกายและใจที่แข็งแรง เราควรใส่ใจกับผู้สูงวัยในครอบครัวกันให้มากๆนะคะ